วันนี้ก็มีกล้วยไม้สายพันธุ์ไทยแท้มาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเอื้องกุหลาบใต้นะครับ หรือว่ากุหลาบกระเป๋าปิด ซึ่งจริงๆ หากว่าไปถามคนเฒ่าคนแก่ในภาคใต้นะครับ ว่ากล้วยไม้ชนิดนี้ชื่ออะไรเขาจะบอกว่าเอื้องปากนกแก้วนะครับ เพราะว่าจะหอยของปากดอกของเขาเนี่ยจะเป็นจะหอยคล้ายกับปากนกแก้วนะครับ แบบนี้เลยครับปากของเขาปากดอกของเขานะครับ แต่ถ้าว่าในตามภาษาหนังสือนะครับเขาจะแบ่งแยกลักษณะของเอื้องกุหลาบเอาไว้ตามชื่อนะครับ ตามลักษณะดอกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีตัวนี้ที่เป็นที่เป็นปากนกแก้วนะครับ เรียกว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะปิด ส่วนบางแหล่งเนี่ยจะเปิดนะครับ นอกจากนี้ก็มีกุหลาบแม่เมย กุหลาบเหลืองโคราช กุหลาบมาลายแดงอายาเรศนะครับ ก็อีกหลากหลายตัวนะครับในสกุลนี้